กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทุกๆวันศุกร์ที่เราจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกัน วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ตามที่ ได้สัญญากันไว้ เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ได้มีโอกาสได้ไปเดินเล่นที่ห้างบ้างนะ แล้วก็เข้าไปในร้านหนังสือ ก็เลยไปเจอหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ที่เขา เขียน เกี่ยวกับปรัชญาหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันบังเอิญเจอนะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เจาะจงหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษนะ เราก็แค่เดินเข้าไปเพื่อที่จะ หาอะไรฆ่าเวลา แล้วก็เดินดูว่ามีหนังสืออะไรหรือแนวคิดอะไรที่มันน่าสนใจบ้างสำหรับ ในยุคนี้ เพราะว่านานจะได้มีโอกาสได้เดินห้าง แล้วก็ไปเดินในร้านหนังสือ ก็ไปเตะตาหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งก็หาหลายเล่มอยู่นะ แต่จังหวะที่มันไปดูเนี่ยมันไปเจอเตะตาอยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันจะเขียนคำว่าโจโมพอดี เป็นเล่มสีฟ้านะ ผมอาจจะลงในเพจไปดูแล้วให้ดูแล้วนะว่าหนังสือมันหน้าตาเป็นยังไง ก็ไปตามดูได้ในเพจ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าโจโมนะ ผมก็เอะใจขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีเพราะมันเป็นชื่อที่เราใช้ เป็นนามปากกาตัวเองนะว่า มันใช้มาตลอด แล้วมันได้กลายเป็นมีหนังสือเป็นของตัวเองซะดื้อๆอย่างนั้น ก็เลยเปิดเข้าไปดูในหนังสือว่าในหนังสือมันเขียนว่าอะไรบ้าง ทำไม เขาถึงเอามาเป็นชื่อหนังสือได้ เราก็เลยค่อยๆเปิดเข้าไปดู ซึ่งก็แอบอ่านนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้ ก็ตัดสินใจอยู่ พอสมควรว่าจะซื้อหรือจะไม่ซื้อ แต่สุดท้ายก็ได้แอบอ่านนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปซื้อเหมือนกัน จะดูทั้งเล่มว่ามีอะไรบ้าง แต่ แค่อ่านตรงสารบัญ แล้วก็ตรงบรรณาธิการที่เขา เขียนไว้ในช่วงต้นๆนะ ก็น่าสนใจแล้ว ซึ่งคำว่าโจโมเนี่ยมันถูกแปลงออกมานะ มันถูกแปลงหรือสลับคำกัน กับอีกคำหนึ่งที่เขาให้ไว้นะครับ ซึ่งคำที่เขาให้ไว้เนี่ยมันคือคำว่า FOMO นะ FOMO กับ FOMO FOMO ซึ่งมันก็มีความหมายของมันอยู่เหมือนกัน ไอ้คำว่า FOMO เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวค่อยๆมาที่โจโมนะ เอา FOMO ก่อน ซึ่งไอ้ accent เนี่ยก็อย่าไม่ต้องพูดถึงมันนะ ผมก็แค่พูดไปในตามที่ผม ออกเสียงไปนั่นแหละ เอามาที่คำว่า FOMO FOMO มันคืออะไร ความหมายที่เขาให้ก็คือFOMO เนี่ยก็คือเขาพิมพ์เป็น ตัวภาษาอังกฤษยาวๆ บอกว่า fear of missing out ก็ fear ก็ F อะเนาะ fear of O ก็ of missing ก็ M แล้วก็ out ก็คือ O นั่นแหละ fear of missing out ก็คือ การที่กลัวที่จะ ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือกลัวที่จะสูญเสียบางอย่าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาให้คำจำกัดความของคำว่า FOMO ไว้ ซึ่งมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เป็นปรัชญาหนึ่งที่ทำให้เรามานึกคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเรามีความกลัวในเรื่องพวกนี้จะทำยังไง ซึ่งมันเป็นการกลัวแบบว่ากลัวพลาด กลัวเสียโอกาสหรือกลัวที่จะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยมันคือความกลัวไปเลยนะ ซึ่งพอมันเกิดความกลัวเนี่ย สิ่งที่มัน น่าสนใจก็คือว่ามันจะทำอะไรต่อก็ยากแล้วถ้ามันเป็นเกิดความกลัวขึ้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขากำลัง ตีความเรื่องนี้มันเลยจะหาคำที่จะมาแก้ที่จะสามารถที่จะพัฒนาจากเรื่องความกลัวเนี่ยหรือคำว่าโฟโมเนี่ยจะยังไงได้บ้าง เขาก็เลยบัญญัติอีกคำหนึ่งมาว่าก็คือ คำว่าโจโมเนี่ยแหละโจโมเนี่ยโจโมก็ได้นะโจโมอะไรเงี้ยซึ่ง J เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น joy นะ joy of missing out ก็คือเขาเรียกมีความสุขกับ สิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่ไม่ได้คิดไว้นะแต่ เขาเรียกอะไรให้เราเข้าใจมัน ก็คือการปล่อยวางถ้าเป็นในศาสนาพุทธก็คือการปล่อยวางนั่นแหละว่า มันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้บ้างไม่จำเป็นจะต้อง มีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขาหรือไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอย่างที่เราปรารถนา มันก็คือความเข้าใจชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเรามี สิ่งที่เรา โอเคเราอยากได้บางอย่างก็จริงแต่เราเข้าใจว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ย เราจะฟูมฟายไหม เราจะเสียใจไหมหรือเราต้อง เหมือนคนอื่นไหมอะไรแบบนี้นะซึ่งถ้าเราเข้าใจมันเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมี ภาวะที่ เสียใจหรือเสียดายอะไรพวกนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ผมลืมบอกไป <laughs> พอดีก็ตอนหน้านี้ต้องเกริ่นก่อนว่าผมอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ที่คลอง6นะพอดีแวะมาดูฟุตบอลก็เลยเห็นอาจจะเห็นพวกสนามเทนนิสสนามฟุตบอลบ้างนะลืมบอกสถานที่ไปผมอยู่คลอง6ครับมาดูบอลอ่ะเรากลับมาที่เรื่องของเราต่อคำว่าโจโมนะครับพอมาเปรียบเทียบกับโฟโมแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะถ้าเรา ฟังในสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงสำหรับการที่เรากลัวที่จะไม่ได้กับเราเข้าใจในสิ่งที่เราไม่ได้เนี่ยแหละอันนี้คือสิ่งที่มันแตกต่างแล้วเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงถ้าเราเอา สองสิ่งนี้หรืออะไรพวกนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันตัวเราเองผมเชื่อว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นเยอะเลย ถูกไหมเรา จะไม่แทบจะไม่มีความเสียดายเสียใจหรืออะไรเลยก็แล้วแต่ ตรงนี้มันทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขด้วยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบคำว่าโฟโมกับฟุตบอล นะเราจะโยงเข้าฟุตบอลยังไง ถ้าคำว่าโฟโมกับฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นนักฟุตบอลที่พยายามวิ่งไล่ล่าหาบอลพยายามที่จะอยากได้บอลอยากจะเป็นตัวเด่นอยากจะเป็นฮีโร่ ไม่ว่าบอลตรงไหนก็พยายามเคลื่อนตัว ไปหามัน หรือโค้ชก็แล้วแต่ถ้าในมุมโค้ชก็จะเป็นโค้ชที่พยายามที่จะลองแท็กติกต่างๆนานาที่มันเยอะแยะไปหมดเลยพยายามปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น อันนี้ก็น่าจะเป็นคำว่า FOMO คือกลัวนะ ที่เขาต้องการคือเขากลัวหรือเขากลัวที่จะไม่เด่นกลัวที่จะ ไม่ได้บอลกลัวที่จะยิงไม่ได้ โค้ชก็กลัวที่จะไม่ชนะหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามที่จะปรับตลอดเวลาแต่คำว่า JOMO เนี่ยมันแตกต่างตรงไหน JOMO นะมันแตกต่างกันตรงไหนถ้าเป็นนักฟุตบอลถ้ามีคำว่า JOMO คือการที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเด่นตลอดเวลา แต่เขาจะรู้จังหวะหรือรู้สถานที่หรือรู้จุด ที่จะได้บอลตลอดเวลาเหมือนกันซึ่งอันนี้มันจะอยู่เหนือกว่าเนาะ คุณลองดูอันแรกกับอันที่สองนะ ถ้าคุณไม่มี ความคิดที่ถูกต้องหรือที่ดีคุณก็จะวิ่งพล่านอยู่อย่างในสนามตลอดเวลา แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้บอลด้วยนะวิ่งพล่านก็จริงเสียแรงด้วยแล้วก็ไม่ได้บอลด้วยสุดท้ายก็เสียทั้งแรงเสียทั้งความรู้สึกว่าไม่ได้บอลแต่คนที่ มีคำว่า JOMO หรือ JOMO เนี่ย ก็จะมีแนวคิดหรือวิธีการบางอย่างที่ แบบเงียบๆแต่สุดท้ายอยู่ในจังหวะที่ถูกต้องเสมออยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มี มันสร้างความแตกต่างระหว่างผู้เล่น2คนได้ชัดเจน สุดท้ายเราก็ลองดูว่าเราจะเลือก ตรงไหนเลือกเป็นแบบไหน ถ้าคุณอยากจะเหนื่อยน้อยหน่อยก็แค่หาจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลาโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องคิด เยอะแยะไปหมดอันนั้นก็สามารถที่จะทำได้แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้คุณก็ต้องวิ่งพล่านเพื่อที่จะหาบอลหรือหาจังหวะในการเล่นตลอดเวลาเหมือนกันมันก็คงทำให้คุณเหนื่อยแล้วก็สุดท้ายก็เกิดความท้อแท้หรือผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นตามมาแน่ๆซึ่งในชีวิตจริงก็เหมือนกันนะถ้าเราเปรียบเทียบจากฟุตบอลมาเป็นชีวิตจริงมันก็เหมือนกันนะครับมันก็คงเอาเรื่องพวกนี้ไปใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเรากลัวที่จะผิดพลาดในทุกๆอย่าง มันก็คงไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ดีนะเพราะว่ามันกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้พอมันเริ่มต้นด้วยความกลัวเริ่มต้นในคำว่ากลัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย กิจกรรมหลายๆอย่างหรือความคิดหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อยๆที่จะ ลดระดับลงหรือไม่กล้า หรือไม่ทำก็เป็นไปได้อันนี้ก็คือสิ่งที่ พอมันเริ่มต้นจากความกลัวปุ๊บมันเป็นสิ่งที่เป็นปิดกั้นบางอย่างเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดเรื่องนี้ทิ้ง เราไม่ต้องกลัวใน ต่างๆนะแต่ว่าต้องมีแผนที่ดีหน่อยนะไม่ใช่ว่าฉันไม่กลัวเลยฉันก็เดินหน้าลุยโดยที่ลุยแบบไม่มีแผนไม่มีแผนการแผนงานอะไรเลยมันก็คือเดินแบบ สุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผมบอกคือไม่กลัวก็จริงแต่ก็ต้องมีแผนที่มันชัดเจนและรัดกุมหน่อยเพื่อที่จะทำให้ สิ่งที่เราไม่กลัวนั่นแหละดีแล้วประสบความสำเร็จด้วยตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเอาไปต่อยอดเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหลุยโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยมันก็ไม่โอเค อันนี้มาสรุปสุดท้ายนะสิ่งที่บอกว่า มันโชคดีที่ผมไปเจอหนังสือเล่มนี้นะ มันก็เลยเอากลับมาถามตัวเองว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องการอะไร เราต้องการอะไรเสร็จแล้วเราเข้าใจมันจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเราไม่ได้มันเราจะคิดยังไง ตรงนี้มันทำให้เราดาวความ ปรารถนาเราลงเยอะเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเป้าหมายนะเป้าหมายก็ตั้งไว้เหมือนเดิมแต่ความปรารถนาที่พยายามเขาเรียกอะไรความคาดหวังดีกว่าความคาดหวังเนี่ยมันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีถูกไหมพอมันเยอะเกินไปแล้วมันไม่ได้มันก็เกิด ถึงความล้มเหลวหรือเสียใจเสียความรู้สึกแต่ถ้าเราเข้าใจมันอ่ะเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องได้บ้างก็ได้นี่ ถูกไหมหรือในจังหวะที่มันสมควรจะได้เราก็ทำมันให้เต็มที่ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้สบายๆเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้จากหนังสือหนึ่งเล่มนะที่อ่านไปแค่ประมาณสัก2หน้า คือหาจังหวะอ่านแล้วก็อ่านไปแค่2หน้าเพราะไม่ต้องการที่จะแบบอ่านนานๆเพราะเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็คงไปเอาหนังสือเล่มนี้มาเป็นเจ้าของแน่ๆเพื่อที่จะอ่านมาให้จบทั้งเล่มนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข้างในจริงๆเนี่ย เขาจะตีความไปว่าไงเพราะผมเอาแค่คำสองคำเนี่ยมาเปรียบเทียบแล้วก็มาวิเคราะห์ดูซึ่งมันก็สามารถที่จะเติมเต็มในสิ่งที่คิดไว้เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะเอามาสอนตัวเองได้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตนะมันก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ มาได้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับคำว่า FOMO ที่เราคิดว่าเราน่าจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ฝาก JOMO ไว้ด้วยในการที่จะปรับใช้เพื่อทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแล้วก็สบายใจขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปแบบนี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลหรือเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปการใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีก วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปครับผม